เอาค่ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันที่ 15 วันพุธที่ 15 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่ครัว เอาค่ะพี่น้อง วันนี้เป็นวันพุธที่ 15 มกราคม พ.ศ. 2567 นะคะพี่น้อง โอ้ย 68 เนี่ย เห็นบ่ เว้าแล้วก็ลืม หน้าหลงหนังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา ข้างๆ บ้านเขาเจ้ามีการสังสรรค์กัน แม่ครัวก็เลยออกมาเฮ็ดคลิปอยู่ในครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อยู่ในครัวของแม่ครัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับเลขลาวงวดที่ผ่านมาหลุดกระจุยกระจายกันมากมายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลุดกันหลาย อ่ะ หลุดเฮาก็เล่นกันใหม่ หลุดเฮาก็สู้กันใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลุดเฮาก็สู้กันใหม่ เดินเฮาก็สู้กันใหม่ มื้อนี้แม่ครัวได้อ่านพ้อคอมเมนต์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ คอมเมนต์ของไผ ของ FC เพิ่นขอกันเข้ามาว่า แม่ครัวตามหวยลาวพัฒนาของปู่ 45 ให้แหน่ว่าซั่น ของปู่ 45 หรือว่าอาจารย์ต้นเศรษฐีเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เป็นนักคำนวณชื่อดังมากเนาะค่ะพี่น้อง เอ้า มื้อนี้แม่ครัวจัดให้ตามคำขอเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาวันที่ 15 เดือนมกราคม 68 ปู่ 45 ฟันวิ่งรูดบนล่าง 8 ชุดวิ่งมี 6 มี 06 28 จับคู่มี 81 82 25 26 ชุด 3 ตัวมี 518 528 618 628 อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขของปู่ 45 สปป.ลาวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็น สปป.ลาว อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะ มื้อนี้แม่ครัวสิมาสรุปครั้งเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาค่ะพี่น้อง มาเบิ่งกันต่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาวันที่ 15 เดือน 1/68 คนสายใหม่ ลุงละ วงเล็บลุงละ เพิ่นว่าอันนี้เป็นของเพิ่นเป็นสูตรใหม่ สิหลายโตจักหน่อยเพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้ตัดได้ แต่ว่าแม่ครัวขอมาลงก่อนแปดหาง เดี๋ยวถ้าพูดถึงว่าถ้าเฮาโดนๆ ไปว่าตัวใดมันสิมาดีหรือหลักใดบ่มาดี เฮาจั่งค่อยตัดออก ก็เลยคุยกับคนสายใหม่ว่าจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอ้า เพิ่นบ่มีตัววิ่งเด้อค่ะ สูตรใหม่ของลุงละหรือว่าคนสายใหม่ 32 33 34 37 40 42 48 49 อ่ะ เลขมีสองหลัก พูดถึงว่า แสดงว่าถ้ามันวิ่งก็สิวิ่ง 3 กับ 2 โอ้ 3 กับ 4 เนาะพี่น้องเนาะ เลขสองหลัก ถ้าบ่มักหลักใดหลักหนึ่งตัดออกได้พี่น้อง ถ้ามักหลัก 3 ก็คือจัดหลัก 3 ถ้ามักหลัก 4 คือจับหลัก 4 อ่ะ สำหรับคนสายใหม่ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง มาเบิ่งของไผบัดนี้ แม่ครัววิ่งรูดบนล่าง 4 4 ตัวเดียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ 4 ตัวเดียว จับคู่มี 46 42 41 48 68 61 63 65 อ่ะ อันนี้เป็นของแม่ครัวสิได้ขึ้นนั่งพานทองนำหมู่จักเทื่อบ่น้อ ปานใดเนาะสิได้สูตรแม่นๆ คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ พอให้พี่น้องเฮาได้เงินแล้วก็ได้ใช้หนี้ใช้สินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับเลขลาวของแม่ครัว อ่ะ แคปหน้าจอไว้ เพราะว่าแม่ครัวสิสายเทื่อเดียวเด้อพี่น้องเด้อ สรุปครั้งเดียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะ เซียนมวกเหล็ก เลขเด่นหรือว่าเลขติด 5 6 7 เลขติดบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่มี 25 26 27 52 62 72 แค่สามหาง แต่ว่าเพิ่นกลับซื่อๆ เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเซียนหมวกเหล็ก อ่ะ ผู้ใดตามเซียนหมวกเหล็ก เป็นแฟนคลับของเซียนหมวกเหล็ก อ่ะ แคปหน้าจอไว้ จะได้เฮงได้ปังมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ จะได้เฮงหรือว่าปัง อ่ะ เพราะว่าคลิปเดียวสิได้เบิ่งหลายอาจารย์เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ แคปหน้าจอ มาดูเซียนอำเภอน้ำโสม ลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาเข้าตัวกลับ 8778 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ วิ่งรูดบนล่าง 2 กับ 6 จับคู่มีตัวใด 62 72 82 63 73 83 เซียนอำเภอน้ำโสมรู้สึกว่าจะเดินยาวเด้อพี่น้องเด้อ เดินยาวมากเลยค่ะ สำหรับลาวพัฒนา ณ ตอนนี้เป็นขาขึ้นของเซียนอำเภอน้ำโสม อ่ะ เกาะติดไว้เด้อพี่น้องเด้อ เกาะติดเซียนอำเภอน้ำโสมไว้จะไม่ผิดหวัง ถ้าบ่มักเพิ่นจับคู่ให้ กะวิ่งรูดเอาเด้อพี่น้อง 2 กับ 6 เพิ่นเน้นให้ที่ 62 72 และ 82 อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับเลขลาวมื้อนี้เนาะค่ะ จักอาจารย์สิได้ร่วมจักอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ มาดูลาวพัฒนา เพราะว่าทางนอกอยู่บ่ได้เนาะค่ะ เพิ่นตั้งกลุ่มกันอยู่ โซกันอยู่ ก็เลยแม่ครัวก็เลยมาอยู่ในครัวเนาะค่ะ เก็บเสียงจักหน่อย ลาวพัฒนางวดวันที่ 15 เดือนมกรา 68 เพชรเมืองจันทร์วิ่งรูดบนล่าง 2 กับ 3 อ้าว 2 นี่คือรู้สึกว่ามาแฮงแท้เนาะ จับคู่มี 33 32 72 27 37 73 และ 22 และ 23 เน้นไปที่ 32 72 27 และ 22 เด้อพี่น้อง ชุด 3 ตัวก็มี 732 เอา หลายคนถ่า หลายคนรอคอยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา แคปหน้าจอไว้ หนึ่งอาจารย์ดังคือมาแล้ว หนึ่งอาจารย์คือเพชรเมืองจันทร์เนาะค่ะพี่น้อง สองแม่ครัว นี่ค่ะพี่น้อง สองแม่ครัว สามเซียนมวกเหล็ก สามแล้ว สามแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สี่คนสายใหม่ สี่คนสายใหม่ อ่ะ ได้ลุ้นกันเนาะพี่น้อง ห้าเซียนอำเภอน้ำโสม มีลุ้นกันพี่น้อง มีลุ้นกัน เพราะว่าแม่ครัวนี่ลงเทื่อเดียว คือเลขลาวแม่ครัวจะลงให้สรุปครั้งเดียวเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเคยตามช่องแม่ครัวสิได้เบิ่งว่าสรุปครั้งเดียว หก ปู่ 45 หรือว่า อ.ต้นเศรษฐี เอา แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ให้ไปจับสลากที่ถูกกฎหมาย สปป.ลาวอยู่วังใดน้อ สลากที่ถูกกฎหมาย แนะนำอันเอฟซีแม่ครัวแน่เด้อค่ะพี่น้อง อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องเฮงๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ ตอนเย็น ตอนเที่ยงๆ เจอกันกับฮานอย อ่ะ ผู้ใดอยากเข้ามาลุ้นฮานอย อยากมาเล่นฮานอย อยู่ในบ้านแม่ครัวมีค่ะพี่น้อง ทักไลน์กันเข้ามา หรือว่าโทรกันเข้ามาได้ 098 192 7925 ไผอยากลุ้นฮานอย โทรเข้ามาเบอร์แม่ครัวได้ อ่ะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ